ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
เอาละครับผม อากา <coughs> โอ้ยเอาละผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับUltraman Fighting Evolution Rebirth นะครับผม แล้วผมเมื่อจาก <laughs> episode แรกนะครับผมเราได้ทำการสู้ไปในแบบ สู้ไปในทางที่ดีนะครับผม <laughs> เพราะว่าเราได้ดีนั่นเอง โอเคเล่นซ้ำทำไมโอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาต่อกันในส่วนของ episode ที่2กันนะครับผม โอเคเราไปเริ่มกันเลยฮะ สำหรับ episode 2นั่นเอง
怪獣大乱闘。
โกโมล่าฮะ โกโมราฮะผมเจอกับอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผม
ゴモラだと？見間違いじゃないのか？
อะไรลองเชิง เหมือนลองเชิงกันเนี่ย จะ
ゴモラの復活。
เอามาปะทะฝีมือ
しかも以前切ったはずの尻尾も再生している。
ปะทะฝ่ามือกันอย่างนี้
こいつは厄介だぞ。
เอาชิบหายกดโอเอาโอ้โห มัวแต่ดูฉาก มัวแต่ดูฉากโอ้โหเยอะละเยอะ มัวแต่ดูฉาก ลืมดูเลยว่ามันต้องทำอะไรบ้าง หาง ถีบเข้าให้ โอ้ยโอ้โห ถึงกับเซ โอ้โหโกโมล่า จะ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว เลือด มันยังไม่ลดเลยเนี่ย โอ้โหเอาละฮะ ถึงกับพลังแดงกันเลยทีเดียว โอ้โห หางมันยาว หางมันยาวอ่ะ จับหน่อยดิ กดโอ อีกที อีกทีโอเคครบ3ครั้ง พลังแบบ แดงเถือกเลยฮะ มาเรา สับเข้าให้จะ ไปไหนกลับมาก่อน แล้วทำไมหนีแล้วล่ะ เอาหางขาด มุดดิน ไอ้นี่ไม่เหมือนในหนังเลยเนี่ย <laughs> หางขาดเนี่ย เอาใครมาแจมโอ้ยเลดคิง เลดคิงแจมเหรอ
信じられないパワーだ。
โอ้โห
レッドキングだ。ゴモラとの戦闘の直後にレッドキングとは。
เลดคิงมึงแจม อ๋อสงสัยที่มันหนีนี่มันหนีเลดคิงแน่เลย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไอ้โกมาล่าเมื่อกี้มันน่าจะหนีไอ้เลดคิงนะผมเลยมุดดินหนีไป มาสู้กับ เลดคิงอ่ะ โอ้โหแล้วเลือด ไม่อำนวยด้วยไม่เป็นไรเรา สู้แบบ โอ้ ถีบก็ให้ จับที่ มันเอาหัวมงอย่างกับซีดาน วิ่งโอ้โหวิ่ง จับเลยจับทุ่ม หนึ่งที สองที สามทีโอเคครบ มาเวียงแล้วก็หมุน ปล่อย power up power up แล้วโอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็น ถีบถีบถีบ โหเลือด โอ้ เลือด เลือด เลือดโอ้โห ต่างกับเราฟาดิกาเหวเลยเลือดเนี่ยเลือดเนี่ยมันต่างกันเยอะเลย โอ้เกือบกดแก้ไม่ทัน ถีบ ถีบ เตะสี่ข้าง ตีลังกาหลบ เข่าลอย กระโดดถีบ จังหวะนี้ครับกดโอให้มันต่อยโอ้โห ตีเบาเหลือเกิน เดี๋ยว มาเราต้อง <laughs> มีเกียรติเราต้องใช้ฮะ เลือดเราเป็นอย่างนี้มีเกียรติเราต้องใช้แล้ว จัดเลยอุลตร้าลิง เสร็จแล้วล็อก นี้แล้วกดโอต่อย เตะธรรมดา เดี๋ยวเลือด แล้วก็ไม่ต่างกันแล้ว ตีลังกาหลบโอ้ จะเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น โอ้โห โดนแล้วอย่างนี้ ทำไร ทำไร โอ้โห มึงยกหิน ยกหิน โอ้ยเรายืนดูเหรอ โอ้ยหินก้อนเบ้อเร่อเลย มองหาแล้ว แล้วหิน มีหัวเราะส่งท้ายด้วยนะ โอ้โหเว้ย มาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้ตั้งตัว เหวี่ยงซะหนึ่งรอบ เหวี่ยงซะหนึ่งทีเป็นไงล่ะ เตะด้วยโอ้โห อะไร มาสับท้ายทอยสับต้นคอได้แค่สองที มาตามพลัง เป็นไงล่ะถึงกับจุก โชกหนึ่งที ตีลังกาลบหลังโอ้โหไม่รอดหาง เป็นไงล่ะ ถีบถีบ ใส่เป็นชุดเลย หลบแล้ว ใส่เป็นคอมโบมา จับทุ่ม ตีลังกาหลบหนึ่งที โอ้ไม่โดนไหมไม่ถึง โอ้ยโอ้ย จะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ร่างกายมันจะแข็งแรงเกินไปแล้วนะเข่าร้อยไม่โดนอีก โอ้ เท้าเท้าเท้า เอ้ยไม่โดน โดนซะนะโอ้โหมันฟื้นทันก่อนได้ไงเนี่ย ฟื้นทันเหรอฟื้นทันเหรอ ถีบหลังให้ทอย จับโอ้มา <laughs> ตามพลังเอา โอ้ยเต็ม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 อย่างนี้เต็มเต็มอย่างนี้ โอ้โห ถึงกับ เดี๋ยวเร็วสวนกลับ ไม่ทันเว้ย ทำอะไรวะ เจอหิน แล้วไง โอ้โหมีการแบบนะ มึงต่อยหินเลยเหรอ โอ้ย โอ้โหโอ้โห เลือด ลดเยอะเหมือนกันนะ จะ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ทุบทุบ เดี๋ยว จับทุ่มซึ่งที เวลาเหลืออีก50 กว่าวิ ทันไหมเนี่ย ถีบโอ้โห จังหวะนี้ โอ้ โอ้ อีกทีเดียว มาเราเล่นของใหญ่ครับ เราเล่นของใหญ่เลยตอนนี้ มา เอฟเฟกต์ตะการตางานสร้าง ใส่ตัวที่ บูมมาครับผม กลายเป็นไมโลซีเรียลเลยนะฮะ
なんとかレッドキングを倒したようです。しかしブルトンといい、怪獣たちの復活は何が原因なんでしょうね。
どうやら黒幕がいるらしいな。しかし怪獣を復活させて何を企んでいるのか。
何を企んでいようとウルトラマンたちがみんな片付けてくれますよ。
สู้เสร็จก็กลับบ้านนะครับ
うん、
ตามสูตรอุลตร้าแมนของเรานะฮะ
そうだといいのだが。
อ๋อยังไม่ระเบิดนะเนี่ยแค่สลบไปเนี่ยเฮ้ยแล้วมันแสงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วมันยานนี่ของใครวะเนี่ย แล้วยังไงต่อ เอามึงจบ episode เคลียร์อย่างนี้เลยเหรอ โหได้ดีอีกแล้วนะ เป็นการต่อสู้ที่ดีแล้วนะผม ไม่เกี่ยวเลย ผมไม่รู้ว่าไอ้เกรดมันเนี่ยอ้าวปลดล็อก เลดคิง ผมไม่รู้ว่าไอ้ เกรดเนี่ยมันวัดกันด้วยยังไงนะ มันอาจจะ วัดที่เลือดกับเวลามั้งผมคิดว่าอย่างนี้นะ โอ้เราได้ดีอะ episode 4ไม่ครับไม่ <laughs> เราไปเอ้ยเดี๋ยว นะ อ๋อมีสาวเนี่ยให้กดเหมือนกัน อันนี้ไม่มี เราไปต่อกันที่กับ episode ที่3กันเลยดีกว่าฮะ
異形の怪獣。
น่าจะเป็น ที่ผมได้ยินชัดๆมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการวิวัฒนาร่างนะ เห็นมันอีโวนะ
隊長、定刻通りに湖上空に到着しました。絶景ですよ。
อ๋อนี่มันเขื่อน นี่มันเขื่อนกั้นน้ำนี่หว่า
おいおい、調査だということを忘れるなよ。その水力発電所から謎の電圧低下が報告されているんだ。
了解です。
เอามาแล้วผมเซเว่นนะฮะ เอลิคิง
落ち着いて報告しろ。
เหลืองๆนี่เอลิคิงนะ
何がどうなっているんだ。
すいません隊
มาเอลิคิงเจอเซเว่น
またしても復活怪獣。発電所の異常はエレキングの仕業だったのか。
ตกลงมันดูดไฟฟ้าหรือมันช็อตไหมเนี่ย
エレキングを何とかしなくては。
มาเซเว่นเปิดแล้ว มาเซเว่นเปิดแล้วหันมาซื้อของแล้วจับจำหน่ายกันได้ มาเซเว่นเปิด บริการ เซเว่นเปิดบริการแล้วโอ้โหมาถึง มึงคอมเซเว่น ปัดไป ไม่ได้หรอกโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะ1 2โอ้โหมันมาแนวนักมวยเนี่ยเซเว่น อ๋อ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะจังหวะนี้ เฉือนไม่โดนอีก โอ้โอ้โหโอ้โหฝ่ามือฝ่ามือ ต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อยต่อย กระโดดถีบ เฉือนเอ้ย ต่อยต่อยต่อย กระโดดถีบ โอ้โหไม่โดนไหม ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้เซเว่นมันต่อยเหมือนนักมวยเลยเนี่ย มาจับ มา เจอพลังจิตหน่อย ไม่ทำไมรถเยอะจังวะโอ้ยแดงแล้วอ่ะ เซเว่นแดงแล้ว ติ๋งกันเราก่อน เซเว่นแถบตรงแบบใกล้ๆเลือดนี่คือ มันจะแดงแล้วนะผม เฮ้ยมีโอ โอโอไม่ทันเว้ย โอ้ยใจเย็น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  ใจเย็น มาเรายังไงดี สี่เหลี่ยมแล้วกัน สี่เหลี่ยมท่าอะไรวะอ๋อยิงปี๊ดยิงปี๊ด
なんだこの光は。
เฮ้ยแสงเหมือนด่าเมื่อกี้เลยว่ะ
隊長、周囲が謎の光に包まれています。
เซเว่นคงงงฮะแสงอะไรวะเนี่ย
何？一旦離脱しろ。その光は危険だ。
เฮ้ยมันเอ้าเอลิคิง เอ้าแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นปลาไหลแล้วเนี่ย โอ้เอ้ยเหมือนในฉากที่แบบฉากเติ้ลเลย มองหน้าเซเว่น <laughs> ไม่เคยเห็นเซเว่นเหรอ ร้านสะดวกซื้ออะ ไม่ใช่คนละเซเว่นแล้ว โอ้แล้ว ร่างปลาไหลไฟฟ้ารู้สึก ใช้พลังจิตกับมันได้ไหมเนี่ยโหได้เว้ย มันรู้สึก มันตีเบาขึ้นนะเนี่ย เฉือนเข้าให้โอ้โหไม่ลดเลยเว้ย โอ้โห ยังโอ้โหเยอะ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 ไปแล้วอุ้ยมีหลบ <laughs> มีหลบ มีหลบ มีหลบเหรอ มีหลบเหรอมีหลบด้วยเหรอ มีเอ็นตัวหลบหลัง มาเฉือนสักที ชึกเข้าให้โอ้โหไม่ทัน <laughs> กดไม่ทันไหม ชื่อเฉือนไม่โดนไหมเตะล่าง โอ้ยเอ้ยมุดจังเลยอะข้างล่างมีอะไรฮึ จับสักหนึ่งที ต่อย เตะโอ้โหแม่งประกันไว้ เฮ้ยรัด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  โอ้โหโอ้โหดิ้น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 เร็วดิ้น เฉือนไม่โดนแล้วโอ้โห มันโอ้โหเก็บเฮ้ยต่างคนต่างแดงต่างคนต่างแดง มาเจอมาจิกรอบ เฮ้ยเกตมาแล้ว จัดเลยเกตแรกมา เจอ เลเซอร์เอาหลบ หลบเอาไปไหนวะเนี่ยหายไปเลยผมพังเขื่อน มึง พังเขื่อนรู้ไหมเขื่อนกว่าจะสร้างมาได้ไปพังเขื่อนได้ไง พังเขื่อนได้ไงวะ พังเขื่อนทำไมน้ำท่วมหรือเปล่า พังเขื่อนนะ ให้ฉายาใหม่เลยไอตัวพังเขื่อน ไอตัวพังเขื่อน มาเล่นเล่นในปั๊มใต้น้ำ เฮ้ยตั้งแต่มันพังเขื่อนไม่ต่อยไม่เข้าเลยเนี่ย เกี่ยวไงเนี่ยไม่เกี่ยว เฮ้ยมัน ไม่ถึง มันสั้นไป หลบเหรอโอ้โห เยอะแล้ว สรุปแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง มาเล่นของใหญ่เลย มาชาร์จพลังจากแสงอาทิตย์ มีรู้สึกมีการแบ่งกล้าม โอ้ปล่อยเต็มที่ เอฟเฟกต์เยอะจริงครับภาคนี้ โอ้มีเบรก มีการเสริมพลังโดยการดันไปข้างหน้าด้วย ระเบิดนะผมกลายเป็นไมโครซีเรียลเลยนะฮะ โอ้โหถึงกับ เขาอ่อนเลยเซเว่น
あの怪獣、
พลังต้องผ่ากระพริบเลย
本当にエレキングだったんでしょうか。
うん、改造されたエレキングと考えるべきだろう。
เราบินนะเซเว่นเราไปแล้วฮะ
あの不気味な光、
เซเว่นปิดแล้วนะตอนนี้
宇宙からの脅威を感じさせるな。
เซเว่นเราปิดแล้วตอนนี้เอาเฮ้ยยานไม่จาก episode ที่2นี่ว่ามันบินตามเซเว่นไปทำไมวะเนี่ย บินตามเซเว่นไปนะผมรู้สึกมันจะไปซื้อของโอเคเราได้ดีแล้วนะ <laughs> ได้ดีอีกแล้วนะ มันจะเล่นดีขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไม่เกี่ยว เล่นแล้วเล่นดีนะมุกนี้ <laughs> อ้าวเอลิคิงครับผมปลดล็อก EX เอลิคิงนะผมซึ่งเป็นร่างวิวัฒนาร่างนะของ เอลิคิงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราดู ตรงนี้ก็มี Mission Point เหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ Mission Point นี่มันเอาไว้ใช้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ผมว่ามันต้องเอาไว้ใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ โอเคตอนนี้เราปลดล็อกด่านของ episode 5กับ episode ที่4นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาต่อกับ episode ถัดไปนะผมซึ่งผมดูจากเงาแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็น ในเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนทีก้านะเพราะว่าเงามันเหมือนคุ้นๆเหมือน สัตว์ประหลาดในเรื่องของอุลตร้าแมนทีก้านะ โอเคผมงั้นก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะผมที่ได้เข้ามาดูกันนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันใหม่กับ episode หน้านะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ